มื้อนี้ก็สิมาโชว์สเต็ปข่องเครือตดหมาก็ละพี่น้องเอ้ยนะฮะมื้อนี้ก็มากับผู้เฒ่าอีกครับพ่อใหญ่บางสูไปเบิ่งเอาพี่น้อง let's go ติดตามในเด้อสู
นอกมาเซิร์ฟไทยตอนนี้ ไม่อันนี้ไอเลนเซิร์ฟไทยก็ได้ผมไปเล่นเซิร์ฟนอกอยู่
โกดังนี่
ไปตรงนั้น
หน้าคอยหน้าคอย เดี๋ยวกระสุนเดือซีเดี๋ยว
ฟังเรื่องมันมี
Double kill.
อยู่ไหนครับ มีตัวนึงมีตัวนึง
เฮ้ย ตัวไหนวะเฮ้ยตัวนึงอยู่ข้างหลัง
มา
พบศัตรูแล้ว
ของมากเลย
สองสองสามสามสามตัวเลยสามตัวเลยเนี่ย
สาม สามตัวเอาชิบหายแล้ว
บ่เก่งดอกครับเนี่ยบ่เก่งกันบ่เก่งกันบ่เก่ง
ตีใหม่ตีใหม่ครับ
โอ้เป็นแหลกๆว่ะ ไปชุบได้ผู้เดียวนะแป๊บนึงเหรียญอะไรมีแป๊บนึงเอ้ยแป๊บนึงได้ไว้ค่อยๆไปเห็นบ่เก่งกันบ่เก่ง
เพื่อนนี้อยู่สามเพื่อนนี้อยู่สามไอ้
โอเค
ของอยู่นี่
ได้อยู่ได้อยู่บ่เก่งดอก ไปสู้กันบ่แล้วอ่ะไปสู้กันอีกแล้วอ่ะสู้กันบ่แล้วอ่ะ
เอา มีตีไหมอีกแล้ว มีที่สามมีที่สาม
Triple kill.
สู้กันบ่แล้วสู้กันบ่แล้ว โดดแม่ง หมดเลยอ่ะ เกือบแตกไปแม่งเกาะหมวกกับพี่กู
Quadra kill.
เอ้าแตกไปด้วยวะ มาค่านี่ไอ้ยิงมันดาวอยู่นะขาหัวบ่รู้นะ บ่มีเหรียญหาเหรียญกันนะ
Dominating.
ขาดร้อยหนึ่งเดี๋ยวมีจักร้อยวะ
มี200
โอเค
โซบบักว่ะเกือบหาว่า
ตรงนี้โต้ตอบได้
มี1,700ละมาค่านี่รวยว่ะ มีห้อยตีนมีห้อยตีน
มีเสียงตีน มีเสียงตีน
มีห้อยตีนขึ้นนะเมื่อกี้ แม่มีห้อยตีนขึ้นแถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ
มีสองพวง มีสองเงา
เข้าไป15สวย
ขี้ดื้อเนาะ
เนี่ยมีตัวข้างหน้านะครับ มันยิงกันเยอะมันยิงกันเยอะไอ้
ว่าขอขึ้นไปเห็นได้
นี่ อยู่หน้าผมนี่แหละเห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ดาวหนึ่ง
ดาวนึงดาวนึง
Unstoppable.
เขาขี่ตะแรกพอดี
Rampage.
มีรถขี่ขึ้นมาแถวไหนวะเมื่อกี้ เต้นหรือเปล่าวะ เป็นไงไม่มีบั้งไฟแสนพี่ก็ยัง ได้อยู่ดีแหละ
Killing spree.
ไม่จำเป็นต้องบังไฟแสนบอกแล้ว
Killing spree.
สวยไม่จำเป็นต้องบังไฟแสนหรอกนะพยาบาลเราจะตายเนี่ยนะ
ตายวงจะตายวงครับ
สูบซ้าย แล้วมันเสียเงินไหม
อี
เสียเงิน
เกมอยู่เกมอยู่
Killing spree.
อ่านเม้นแล้วเสียเงิน
ไอ้ไก่ส่งแล้วได้เงินคืนยังพออยู่
บักค่าอะไรอยู่หลังข้างหลังว่าบักปอบดิมันจะเป็นจุดอยู่
หลัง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 
บักคาไงวะ
Killing spree.
ตัวเองอีก
บักนี่บักนี่โอซากาก็เสียเลย บาดเอวแล้วเนี่ย
เดี๋ยว ยินเสียงยังตอนนี้ได้ยินแต่เสียงคีย์บอร์ดกับเสียงเล็กน้อยนะ
มาดีแล้วสวยอย่ามันจังเราใจเนาะ
ลองเพลงอยู่ บัวลอยแฟนรามอยู่
เราใจขนาดเอ้ยมันหลีเปล่าเอ้ย มันหลีเหรอพวกเนี้ย
ตัวเดียวตัวนั่นแหละตัวนั่นแหละเดี๋ยวตัวเดียวนั่นแหละ
ไปตรงนั้น
รู้สึกไป42หมดเลย
Killing spree.
ยังหนีทัน
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเดี๋ยว